วันนี้นะคะเราก็จะมา unbox สินค้านะคะ ซึ่งสินค้านี้มีชื่อว่า Magnetic Puzzle Hello World ชุดแม่เหล็กเพื่อการเรียนรู้แผนที่โลกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะคะ ที่จะบอกว่าของสิ่งไหนเนี่ยอยู่ที่ทวีปไหนหรือประเทศไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น World Map นะคะ หรือแผนที่นั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นส่วนแม่เหล็กรูปต่างๆ ค่ะ มีทั้งหมด 148 ชิ้นด้วยกันนะคะ เราก็จะทำการกางแผนที่ออกนะคะ นี่มันก็ออกมาสำหรับสีขอบของรูปแม่เหล็กต่างๆ ที่มีมาให้นั้นนะคะ ก็จะตรงกับสีของทวีปเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะเริ่มสาธิตจากน้องยีราฟนะคะเราก็จะเอาน้องยีราฟนะคะ ลงไปแปะที่ประเทศแอฟริกาเลยค่ะ ซึ่งมีสีแดงเห็นไหมคะ หรือจะเป็นน้องหมีขาวนะคะ น้องหมีขาวมีพื้นหลังเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไปแปะที่ประเทศรัสเซียเลยค่ะ ส่วนเราจะรู้ได้ยังไงนั้นว่าสีของแต่ละประเทศคือสีอะไร มันจะมีชื่อบอกตามสีเลยนะคะ ว่าประเทศนี้เป็นสีอะไรค่ะ และสีที่นำมาใช้กับวัสดุนะคะ ก็จะมีความปลอดภัยต่อเด็กๆ 100%เลยค่ะ